สวัสดีค่ะทุกท่านสวัสดีค่ะ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งทุกคนค่ะ เพลงน้ำตาอีหล่าน้อย ปล่อยออกมาแล้วมื้อนี้ เวลาเก้าโมงเช้าที่เฮาก็พากัน เบิ่งชมเพลงของอีหล่าน้อยนะคะน้องอุ๋งอิ๋งร้องมันเป็นเพลงที่เข้ากับ กับจิตใจของน้องอ่าผลกระทบจากการดราม่าดูบิอ่าบูลลี่ การด่าการว่าการเอาไปล้อเลียน อ่า เฮาก็คนสิฮู้เนาะเพิ่นแต่งเพลงกันมาบ่โจเพิ่นแต่งเพลงขึ้นมาจากสถานการณ์จริงจากเหตุการณ์จริงที่น้องประสบมาน้องพบมาแต่น้องก็ใจเย็นมากๆนะเป็นคนอดทนอดกลั้นมันมากถามว่า อ่าพออยู่ถามว่าเครียดบ่น้องบอกว่าบ่เครียด บ่เครียดค่ะลาบ่เครียดลาบ่รู้จักเพิ่นจักลาสิเครียดเฮ็ดหยังลาบ่เคยเครียดให้ผู้ใดนี่เป็นคำเว้าที่ออกมาจากใจอีหล่า เป็นคำพูดแบบบัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่น แต่ในลึกลึกๆในจิตใจของอีหล่านะครับถ้ามันหนักๆเข้าหลายครั้งหลายหนหลายทีมันก็ มันบอกกับมันก็ทนบ่ได้คือกันแต่เพิ่นอีหล่าเก็บเก็บความรู้สึกอดทนไว้นะคะ เป็นคำเว้าที่ฟังแล้วประทับใจหลายนะคะทุกคนได้ฟังแล้วประทับใจหลายเมื่อคืนนี้อีหล่า อุ๋งอิ๋งร้องเพลงปานใดก็เชื่อว่า อาจสิ อาจสิลืมเนื้อหรืออาจสิจุกในคอ ย้านน้ำตาออกมาแล้วหยุดซะก่อน อิอ่าอุ๋งอิ๋งคนนี้น่ะขึ้นมา ปาแดงคิดว่าจุกบ่ย้านน้องจุกก็แต่หลายคนหน้าเวทีเขาเจ้าก็เบิ่งอยู่นะคะ แต่น้องก็รับสถานการณ์ปรับสถานการณ์ได้ดีมากๆนะคะร้องเพลงจนจบเลยนะคะจนจบเพลงนี้เป็นเพลงเศร้าเพลงเศร้าเพลงสะท้อนจิตใจของน้อง อ่าฉาก เอ็ม วี ก็โอ้ยนะคะ กินใจกินใจมากๆค่ะปอแดงไห้นำ นำเสียงเพลงนำ เอ็ม วี พร้อม เสียงซ้อเสียงพิณขึ้นมาตอนแรกแค่นี้มันก็เศร้าใจแล้วทุกท่านเห็นน้องนั่งอยู่บันไดหน้าเศร้าเศร้า น้ำตาคลอเบ้า อ่า ถือไมค์นะคะมือปาดน้ำตาถือไมค์ปาดน้ำตาก้าวขึ้นเวทีโอ้ยนะคะน้ำตาไหลยาวๆออกมาปอแดงไห้แล้วไห้อีกถ้าเบิ่งเพลงนี้ไห้เบิ่งตาปอแดงก็รู้เด้อว่าปอแดงไห้หรือบ่ไห้นะคะทุกท่านนะคะ มันมันซึ้งใจมันกินใจนะคะซึ้งใจกินใจหลายเฮาเห็นภาพเลยเพราะว่าเฮาก็รู้รับรู้อยู่เนาะมีการดราม่าน้องเอาไปล้อเลียนเอาไปเว้าไปว่าให้น้อง มีคนเข้ามาคอมเมนต์มาหยังเว้าให้น้องสารพัดน้องก็บ่เคยตอบโต้บ่ผู้ใดเลยนะคะน้องก็อยู่ของน้องซื่อๆบ่ได้เฮ็ดให้ผู้ใดเดือดร้อนเลยแต่ยังมีคนมามาเว้าให้น้องเอาไปบูลลี่เอาหยังให้น้องบัดนี้บ่โจเพิ่นก็คือเห็นใจน้องเนาะเพิ่นก็มาแต่งเป็นเพลงขึ้นมาเลยเป็นเพลงที่กลั่นออกมาจิตจากจิตใจของน้องว่าเป็นหยัง จักเป็นหยัง นะคะ จังมีคนว่าให้น้อง หลายสิ่งหลายอย่างที่น้องออกมาแต่ละท่อนแต่ละท่อนของเพลงมันเป็นเพลงที่จากเหตุการณ์จริงแต่งจากเหตุการณ์จริงมันเลยทำให้เฮาเฮาอินกับเสียงเพลงอินกับเสียงของน้องอินกับความรู้สึกของน้องเลยนะคะน้ำตาไหลนำเลยเมื่อที่น้องเจ็บปวดสุดๆเจ็บท้องประจำเดือนพร้อมเป็นปวดท้องประจำเดือนแล้วก็กระเพาะก็ขึ้นพร้อมน้องขึ้นร้องเพลงทั้งที่จะไม่จะไม่ไหวแต่น้องก็สู้ใจน้องสู้พอ เอฟ ซี เพิ่นมารอแล้วบ่ให้ เอฟ ซี เพิ่นผิดหวังน้องโอ้ยแต่ละแต่ละเพื่อมันสิตีขึ้นมาเนาะมันเจ็บขึ้นมามันนอนทรมานขนาดใดทรมานร้องบ่ได้ก็มีเสียงหายก็มีเขาเจ้าก็ไปล้อเลียนน้องล้อเลียนน้องน้องก็บ่ได้ว่าหยังนะขอแต่ เอฟ ซี พ่อพ่อแม่ให้กำลังใจน้องเต็มร้อยก็พอแล้วบัดนี้พ่อโจเพิ่นก็เพิ่นก็แพงของลูกเพิ่นเนาะลูกเพิ่นลูกบุญธรรมเพิ่นเพิ่นก็ฮักน้องอุ๋งอิ๋งเพิ่นก็เฮ็ดเป็นเพลงเสียงเพลงออกมาแต่งเป็นเนื้อเพลงขึ้นมาเลยให้น้องร้องนี่ล่ะบ่งบอกถึงความรู้สึกของน้องอุ๋งอิ๋งว่าที่โดนโดนดราม่าโดนว่าโดนหยังสารพัดนะคะเอาไปล้อเลียนก็มีนี่ล่ะน้องขอถามว่าเป็นอีหยังจังว่าให้น้องคักแท้บางครั้งน้องก็แอบร้องไห้อยู่หลังเวทีก็มีเด็กน้อยคนนี้แค่อายุแค่สิบหกปีแค่นี้นะคะเฮ็ดหยังกระดักกระดอน้องก็ขอโอกาสขอหยังนะคะบางอย่างมันก็เฮ็ดบ่ถูกใจและบางคนเฮ็ดถูกใจหลายคนไม่ถูกใจบางคนหรือกลุ่มคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งก็บ่ก็บ่ว่ากันนะคะบ่ว่ากันแต่ก็อย่าเฮ็ดอย่ามาดุดราม่าบูลลี่น้องซ้ำแล้วซ้ำเล่านะคะเพราะฉะนั้นอีตนเด้ออีตนเด็กน้อยอายุแค่สิบหกปีตาดำๆเด็กน้อยตัวน้อยๆแค่นี้นะคะฟังเสียงเพลงแล้วก็คงสิทำให้ใจเย็นลงเนาะทำให้ใจคนที่ดราม่าน้องว่าให้น้องเอาไปล้อเลียนน้องหรืออะไรก็ตามๆนะคะเลิกล้มความตั้งใจความตั้งใจเนาะเลิกล้มซะอิจฉาริษยามีอคติต่อน้องก็ขอให้เบาลงนะคะเบาลงคิดถึงเหตุถึงผลคิดถึงความความเป็นจริงคิดถึงความลำบากลำบากของน้องพร้อมคิดถึงตาดำๆของเด็กอายุแค่สิบหกปีนะคะอะไรก็บ่ต้องหยังกันนักหนาเนาะน้องก็เว้ามาเป็นเสียงเพลงแล้วนะกันออกมาจากจิตใจเป็นเสียงเพลงแต่งโดยบอสโจนะคะพ่อของน้องอุ๋งอิ๋งพ่อบุญธรรมของน้องอุ๋งอิ๋งแต่งออกมาให้ลูกสาวล่ะอีหลาของเพิ่นน้ำตาอีหลาน้อยนี่ล่ะน้ำตาอีหลาน้อยน้องอิงคนนี้เป็นคนทนทนมากๆทนอดทนน้อยนักสิเห็นน้ำตาอีหลาน้อยถ้าบ่มีคนมาฮ้องไห้ให้อีหลาเบิ่งถ้ามีคนมาให้อีหลาอีหลาก็สิคอยใจคือกันอีหลาก็สิไห้นะคะแต่แต่ตอนนี้อีหลาว่าสิบ่ให้เพเห็นน้ำตาแล้วอีหลาก็สิพยายามพยายามสิไม่ให้เห็นน้ำตาบางครั้งมันถึงจุดที่น้ำตาสิออกอีหลาก็หยุดซะก่อนอย่างเมื่อคืนนี่ปอแดงคิดว่ามันสิจุกคออีหลาเด้ออุ๋งอิ๋งคนนี้น่ะจุกเลยนะคะ อดทนอีหล่าแข็งแกร่งขึ้นอดทนอดทนอดกลั้นนะคะอดทนอดทนปล่อยผ่านเขาจะว่าอะไรก็ช่างใจเราร่มเย็นเป็นพอนะ ต่างคนต่างอยู่นะคะเฮาห้ามเขาบ่ได้ให้เขาว่าให้เฮาปล่อยเขาไปนะคะปล่อยเขาเว้าเขาว่าไปโลดนั่นเขาจะมาตีหน้าขาเฮานะด่าได้กระสร้างเฮาบ่เป็นจริงคือเขาด่านะคะ เก้าโมงเช้าปอแดงเปิดขึ้นปั๊บโอ้ยปอแดงก็ไห้ตั้งแต่ตอนที่เซอร์กับปอแดงก็ไห้นำแล้วมาเห็นอีกก็ไห้ไห้ สงสารสงสารจิตใจของอีหลา สภาพจิตใจของอีหลา กันออกมาเป็นเสียงเพลงฟังแล้วมันซาบซึ้งใจมันฟังแล้วมันกินใจมันไห้น้ำพร้อมคนเด็กน้อยตัวเล็กๆพอปอแดงไปสัมผัสมาแล้วตัวน้อยๆคนตัวน้อยคนตัวเล็กแค่นี้ทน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 สุดๆแล้วก็มีจิตใจสะอาดจิตใจบริสุทธิ์มากๆบ่เครียดค่ะ หนูบ่เครียดสิเครียดให้หยังหนูบ่รู้จักเพิ่นเนาะจักหนูสิเครียดจั่งใดเนาะหนูบ่เครียดค่ะหนูบ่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 เคยเครียดให้ผู้ใดเห็นบ่ค่ะทุกท่าน โอ้ยคำเว้าคำนี้มายังติดตาตึงใจในในจิตใจของปอแดงตลอดไปเด็กคนนี้พูดออกมาดีมากๆเลย หายากมากที่จะมีคำพูดนี้ออกมาถ้าเป็นคนอื่นโอ้ยบ่ได้ละค่ะนะคะ นะคะต้องมีมีบ้างแต่น้องบ่เว้าน้องบ่ตอบโต้น้องใจเย็นเด็กคนนี้มีศีลธรรมประจำใจนะคะ หลายคนก็คือสิไห้คือปอแดงเนาะน้ำตาก็สิไหลคือกันก็เป็นกำลังใจให้น้องเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องอ่ากดไลค์ กดไลค์ให้น้องนะคะเป็นกำลังใจให้น้องช่วยกันเบิ่งช่วยกันเบิ่งช่วยกันเชียร์ช่วยกันดันๆให้ได้ยอดยอดวิวสองล้านวิวก็แฮงคักนะคะหนึ่งวันสองล้านวิวนะคะทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ปอแดงก็ขอบคุณหลายๆค่ะทุกท่านที่เข้ามารับชมความรู้สึกของปอแดงที่มีต่อเพลง น้ำตาอีหลาน้อยนะคะ ว่ามีความรู้สึกแบบใดอย่างไรนะคะแล้วก็หวังว่าทุกคนก็สิมีความรู้สึกคือกับปอแดงคือกันนะคะอ่าปอแดงขอกำลังใจด้วยค่ะทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำด้วยค่ะทุกท่านขอบคุณหลายค่ะสวัสดีค่ะ